สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ยวันนี้เจอหน้าแก้มบุ๋มจะจะนะคะนี่ เอาทำยังไงลูก วางขวดไว้ก่อนค่ะ ถือขวดดีๆลูก ถือเอาเออหิ้วเอา แล้วพูดด้วยวะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพายสิริมงคลพายกุ้งนะคะ
อยู่ไหนคะนี่เราอยู่ไหนกัน
ฟังทะลุค่ะ
วังทะลุ
นี่พายโคก
นะ
นี่พายสิริมงคลกับพังวาสนาส่วนบางบอลที่ผูกอยู่ฝั่งนี้
นะ โอ้
นี่ค่ะ
โอ้ <laughs> ยังมีการกินต่ออีก ดีนะไม่หกน้ำโค้กนี่ โอ้ย พอแล้วดูดแค่นั้นแหละโอ้ดูดบ่อยเปลืองหนุนควานออสไปแล้วหนุนพ่อไปแล้วหนุน คุณออสไปแล้วคุณออส
คุณโอ๊ตเลย
คุณออสจะลอยน้ำไปฝั่งนู้นนะคะไปหาพังพรทิพย์ แม่ควานไปไม่ได้หรอก ลอยน้ำไม่ถึง
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จะติดโควิดในน้ำ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวควานโอ๊ตจะต้องเอาพายโค้กมาดูพายโค้กกลัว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  โอ้เห็นน้ำอย่างนี้แล้วก็เย็นชื่นใจอยู่บ้านร้อนมากเลยนะคะอยู่บ้าน
มีแต่ร้อนร้อนร้อน
โอ้ ย
เอาแต่ร้อนไม่มีช้างอยู่เล่นกับลูกหมาตายจน
ไม่รู้พูดอะไรของเขา นี่แม่ เอฟ ซี ว่าจะมาเอาลูกหมาว่ายังไงนี่
ไม่ให้
เฮ้ย
เข้าใจไหมไม่ให้ไม่ให้
แบ่งน้อยสักตัวหนึ่ง
ถ้าตัวหนึ่งก็ไม่ให้
จะหวงไว้ทำไม
สองตัวก็ไม่ให้แม่ก็ไม่ให้ลูกก็ไม่ให้
แล้ว แล้วเอาข้าวเอาน้ำให้กินหรือเปล่าหวงไว้นี่ ฮะ น้อง
เอา
น้องแก้มบุ๋มเสียสละนมที่โรงเรียนนะคะให้น้องหมา นมที่คุณครูเขาแจกนะคะนมโรงเรียน น้องแก้มบุ๋มสละนมนั่นเลยเอามาให้ลูกหมากิน เออ ยอมยอมเสียสละนมตัวเองตัวเองไม่ยอมกิน
ก็ใช่ อืม
ขอให้น้องหมาได้กินนะคะเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวเลย
โอ้กระเทียมเจียว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพลายสิริมงคลกับพังวาสนานะคะโอ้มีน้ำมีโคลนให้เล่นกันเต็มที่เลยนะคะ อยู่ที่บ้านร้อนมากๆเลยนะคะอยู่ที่บ้าน
พอเวลาช้างพอเวลาช้างน้องก็ลงมาเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่ไงวันนี้พายโค้กก็ได้ไปกินกินสับปะรดที่ วัดแจ้งตากลางนะคะวัดแจ้งตากลาง กินเสร็จก็นำมาผูกไว้ที่วังทะลุเหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็จะพาพายโค้กกลับบ้านนะคะวันนี้
กลับบ้านเสร็จหนูก็โยน
เพราะว่าพรุ่งนี้พายโค้กจะไป
ฮารอด
จะไปงานเอตักบาตรบนหลังช้างในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ใช่
ตรงอนุสาวรีย์ ไปด้วยกันทั้งหมดหกเชือกนะคะแต่เสียดายนะคะแม่ควานไม่ได้ไปด้วยเลยไม่ได้ ถ่ายคลิปมาให้ดูเลยแม่ควานก็ไม่เคยเห็นนะคะว่าเขาใส่บาตรบนหลังช้างเป็นยังไง ที่จังหวัดสุรินทร์เคยไปใส่แต่ที่ ที่ไหนเนาะตอนนั้นนานแล้วนะคะ เคยไปใส่
ที่กรุงเทพ ที่ชลบุรี
เสียดายไม่ได้ไปพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้
อยู่ไหนอ่ะ
น้องปั๊มมี่ก็ไปโรงเรียนส่วนน้องแก้มบุ๋มไม่ได้ไปนะคะ น้องแก้มบุ๋มอยู่บ้านคุณครูว่า คุณครูจะทำงานในห้องก่อน ก็เลยให้นักเรียน
คือยกเสา คือยกเสาห้อง
หยุดไป หนึ่งวัน
แม่แมงมุมร้าย
รวมกับวันอาทิตย์เป็นสองวันหนวกหูแม่ควานอีกแล้วงานนี้ บ้านของพังพลทิพย์ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้สันไทยก็มาลงเรียบร้อย อีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วพรทิพย์กับ เดี๋ยวพรทิพย์ก็ได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้ว ไม่รู้วันไหนจะได้ขึ้นโรงเลี้ยงช้างอันใหม่นะคะ ต้องให้น้องแก้มบุ๋มเต้นให้ดู กินอยู่คนเดียวนี่เลยนี่ เออ พายโค้กกำลังจะมา
อ่าเย็นชื่นใจดูพังวาสนาจะเดินมาหา
โอ้ วาสนารอย่าอยู่เมื่อไหร่จะมาสักที อาหารเมื่อไหร่จะมาสักทีคะ
เมื่อกี้วาสนาจะเดินมาหา วาสนาจะเดินมาหา วาซาบิจะเดินมาหา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วหนุ่มกันยามาแล้วลงอาบน้ำก่อน
ลูกอ่ะหาแม่นุ่มก็เต็มหนุ่มก้านยาวมาเลย
ควานพาช้างไปไหน ไปแล้วนุ่น
ทางนั้นเนาะน่าจะพาไปหาพรทิพย์นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อาบน้ำพายโค้กไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำรอไปหาพรทิพย์แล้วแหม เพราะว่าจะ
โอ้สวยงามนะคะดู มีคนพายเรือต่อมองหาปลานะคะพายโค้กก็ไปพายโค้กนี่ต้องไปอาบน้ำที่ที่ลึกๆนะคะ บริเวณนี้ไม่ได้ พายโค้กสูง
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าไออาบน้ำอยู่ที่ลึกๆโทรศัพท์พ่อก็เปียก
โอ้มิดเลยนี่มิดเลย นี่สวยงามอลังการอะไรขนาดนั้น
แต่ก็
พักนี้แม่ควานไม่ค่อยได้มาถ่ายช้างนะคะเพราะว่า ต้องอยู่ทำกับข้าวให้กับช่างที่บ้านนะคะช่วงกลางวัน และขาดเหลืออะไรก็ไปซื้อให้ช่างนะคะเลยไม่ค่อยมีเวลามาถ่าย
แย่
คลิปให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูเลย
ใช่แล้วค่ะ
ก็ตอนช่วงที่เรายกเสาเอกเสาโทนะคะต้องขอบคุณนะคะ
แม่นั่งได้ไหม
คุณอรวรรณนะคะส่ง
คะแนนให้กับพรทิพย์
ส่งคะแนน เพื่อที่จะซื้อ ของ ให้กับพังพรทิพย์
ให้กับ พรทิพย์
ห้าร้อยคะแนนนะคะแล้วก็ขอบคุณ คุณเอ็มออนนะคะส่งมันแก้วมาให้หนึ่งร้อยคะแนนขอบคุณคุณแม่เคลลี่นะคะ ส่งมาแก้วมาให้หนึ่งร้อยคะแนนเช่นเดียวกันนะคะมันแก้วนะคะมันแก้ว
มัน ไม่ใช่มันเกลียว
<laughs> ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านเอ็นดูพังพลทิพย์นะคะสาวสวยสาวอวบสาวตุ๊กตาของเรานะคะ
มันเกียวเป็นของกินแล้ว
ต้องขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
เอ้า
ร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ
นึกว่าจะพายโคกไปไหนอุ้ยขอโทษ ฮะ
โอ้ดูควานโอ๊ตเอาแปรงมาขัดพลายโค้กด้วยนะคะ พรุ่งนี้พลายโค้กจะออกงานแล้ว
ออกงานออกงานลง
ภาพไกลแสนไกล
แล่นไกลมาก
เพราะว่าเราไปไม่ได้ติดน้ำ
ใช่ติดน้ำ
อุปสรรค อุปสรรค ถ้าเราลงไปนี่โอ้ เปียกหมด
เปียกหมดเลย
น้องแก้มบุ๋มอยากอาบน้ำไหมลูก
อยาก
ฮะ
อยาก
อยาก อยากก็ลงไปวะ ลงไปไหม
แต่คอยบอกอาบ
แต่คอยว่าอาบ มีสำเนียงลาวออกมาอีกตายแล้ว โอ้ สวยงาม สวยงาม เห็นภาพตรงนี้แล้วก็คิดถึง พังพลทิพย์นะคะ กินมันแก้วในน้ำเลย พลายศิริมงคลช่วงนั้นก็ตกมันอยู่ตรงนี้
กว่าพ่อบอกให้อาบ
แต่ก่อนต้นไม้ต้นนี้ยังไม่ตายนะคะ ตอนมัน
แม่แม่ เอฟ ซีรู้ไหม
พอน้ำท่วมนี้ตายเลย
แม่แม่ เอฟ ซี รู้ไหมทำไมทำไมหนูไม่อยากอาบ
ทำไมคะ เราจะรู้ไหมล่ะ
กลัว กลัวพ่อไว้ให้อาบบอกให้อาบ
กลัวพอ กลัวอีพอบ่ให้อาบ <laughs> เออ นี่คิดถึงพี่ใหญ่อาบน้ำตรงนี้แหละนี่ตรงที่พลายสิริมง ตรงที่พลายโค้กอาบน้ำนะคะอู้ภาพสวยงามมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นช้างตกงานนะคะ
สวยงามอร่อยชื่นใจ
ฝั่งนู้น นี่อากาศร้อนมากนะคะ ร้อนจริงๆ อยากจะติดแอร์ให้กับพังพลทิพย์จังเลย ติดกี่เครื่องถึงจะพอสำหรับพังพลทิพย์
ติดสี่
สาวตุ๊กตาของเรา
ติด
นี่
ห้าเครื่องถึงมันจะพอ
พี่ใหญ่กับ ภรรยาก็อยู่ต้นไม้บังอยู่นะคะ พุ่มไม้บังอยู่ มีเรือด้วยอุ้ย นี่เอาภาพสวยๆมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ นี่ได้เห็นน้ำนู่นคนพายเรือหาปลาอยู่ไกลๆเลยนะคะ
ชาวบ้าน
จอด
ชาวบ้านไม่มีของกินก็เลยเอาปลามากินแทน
มาแล้ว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 กันยามาแล้วนู่น
นมก้านยาวชอบการกล้วยมากเลย
ชอบกันกล้วยมากเลย พรุ่งนี้พายโคกรออีกแล้ว
การ การกล้วยเป็นพระเอก ชอบมาก
หืม
ชอบเจการกล้วย
โอ้ยวันนี้เสียงนกเสียงกานะคะ
เพราะว่าเป็นวันพระ
เจียวเลยเสียง เจียวจ้าวเลย
แม่แม่ตี
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
หนูจะบอกเลยให้
อ้าวบอกอะไรก็หันหน้ามาทางนี้หน่อยวะจะบอกอะไรนี่
น้ำเขาเรียกว่าอะไร
ตุ๊น้ำก็เรียกว่าอะไร อ่ะเอาละน้ำก็เรียกว่าอะไร
จอง
<laughs>
โน่นพี่ใหญ่
โอ้พี่ใหญ่ลงอาบน้ำแล้วนะคะนุ่นร้อนก็ลงอาบน้ำเองมาพร้อมภรรยาควงคู่มากับภรรยาของเขานะคะ โอ้นู่นนะคะนู่นนะคะโอ้ร้อนเขาก็จะพากันมาเองเลย
วันจูเธอไม่ตายเป็นสิ่งจดหมาย
เคียงคู่กับภรรยาตลอดนะคะ
มีแค่เธอไม่เอาเป็นสิ่งที่เธอ
คิดถึงช่วงตกมันนี้โอ้ยสามีไปไหนภรรยาก็ไปตาม
ว่าฉันรักเธอแค่คนเดียว ว่าที่
น้องแก้มบุ๋ม
ฮะ
หญ้ามันจะถูกหน้าแม่ลูก
แบบ
มาแล้วการยาวขาที่ห้าก็โผล่อีก
โคกสู้สู้โคกสู้สู้อ่ะใครวะ
เออ เออ
โคกสู้สู้โคกสู้สู้
ดูคอนโอ๊ต
โคกสู้ตายโคกไว้ลายค่อยโคกสู้สู้
นั่งบนหลังช้างแบบชิวๆเลยนะคะอู้ยบรรยากาศดีมากเขียวขจีเลย
โคกสู้สู้ แม่
นี
คุณแม่
่
คุณแม่
เอออะไรคะ เอิญยังกระโดกกระเดียแท้นี่
คุณแม่หันกล้องมานี่หน่อย
เอาไม่หันหรอกเสียกล้อง <laughs> โอ้ดู
คุณแม่เนี่ยน้อง
พี่ใหญ่ของเรา
โอ้พูดภาษาอีสานเป็นแล้ว
นี่พี่ใหญ่ของเราเล่นโคลนซะเลยผิวพรรณดีแน่นอน ดู
พอ
ไฟโคกขาที่ห้า เออ
นึกว่าจะเอาช้างตัวไหนกลับบ้านโน
โอ้ยดูใคร ใครโบกมือย้อยๆนุ่น
หนูไม่ได้พูดอย่างนั้นหนูไม่ได้พูดภาษาสวยนะ หนูไม่ได้พูดภาษาสวยนะ รู้ไหมว่าหนูพูดภาษาอะไร
นี่ไม่เจอหน้าพรทิพย์เลยวันนี้พรทิพย์อยู่ฝั่งนู้นนุ่น
คนที่อยู่ไกลไหมอะ ไกลบอก
อ้าวมางัดแล้วนะคะงัดแล้วสายงัดของเรา สายบริการนะคะพายโคกนี่ หอบหญ้าไปไว้ให้กับพี่ใหญ่นะคะ บริการดีมากนะคะนี่ขากลับก็ต้องหยิบไม้ติดไม้ติดมือมาด้วย โอ้ สุดยอดสุดยอดไอ้การยาว ลงดีๆลงดีๆ
แต่ผมชอบลงทางนี้แล้วก็ขึ้นทางนี้
เฮ้ย เดี๋ยวดังหักกว่าเดิมเลย <laughs>
แม่นี่น้องไม่รอเจ้าไม่รอหนูเลย
บะทาเออนุ่นนุ่นไปแล้วนุ่นพายโค้กไปแล้วนุ่นเดินตามพายโค้กไปวะนุ่น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> พายเรือตามพายโค้กไปเลยนุ่น อาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้าพี่ใหญ่พายโค้กมาแล้วแล้วก็มาหอบอีก
บอยกุ้งมาเร็ว
เร็ว วาสนาเร็วมากเลยรีบมากวาสนา
ขอบคุณนะจ๊ะบอยโค้ก
นะ พี่ใหญ่กับทางวาสนาก็บอกว่าขอบใจนะจ๊ะไอ้ก้านยาว ถ้าไม่ได้ก้านยาวนี้
เอาเรียกว่าพลายโค้กอะ
ลำบากควานออสแน่นอนเลยนี่
โค้กสู้สู้ไพโค้กสู้สู้ไพโค้กเปล่าไพโค้ก
เออ เออโอ้ มารอบนี้ไม่มีติดไม้ติดมือมาเลย
มันมีอะไรมาฝากด้วย
เออ
มาแค่มือและข้อหัวใจ
โอ้เก็บเอาค่ะเก็บเอาตังทางก็ได้ไพโคกว่า เก็บเอาตามทางก็ได้
โคกสู้สู้โคกสู้สู้ไพโคกสู้ตายไพโคกไว้ลายไพโคกสู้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 ซาซาปานังกาปานังเกสู้สู้เซเซปานังเกปานังกา
หนวกหูไหมคะหนวกหูไหม
สีเหลืองซูซาปานังกีปานังกาสีเหลืองสีดีปานังกีปานังกา
โอ้ย
สู้ ซาสู้สู้ซาซาปานังกาปานังเก
อืม อืม
สู้สู้ซีซีปานังเกปานังกาหญิงหญิงสู้ซานักกีฬาเด็กนี่
โอ้ยดู
หญิงนี่นี่นี่
<laughs>
นอน
มาแล้วมาแล้วรอบต่อไป
โล
นี่สับปะรดก็มีนะคะสับปะรดเมื่อเช้า
ซา โล ซาซูซูซาซาปานังกาปานังกีซูซูซีซีป
ไพโคกว่าเงียบได้ไหมน้องแก้มบุ๋มไพโคกไม่มีกำลังจะงัดหญ้าเลย ฮึบเออสบายสบายนะคะ
อุ้ย
สบายสบาย
คนเธอมันชอบสมวยสมวย
นี่ มีทั้งอ้อยและหญ้าเลย อืม
แม่ไม่เห็นอ้อยเลยโอ้นั่นไง
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe
สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ
กดแชร์ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ